วันนี้สูบสระที่นากันจ้ะทุกคน พอบ้านของเราลงไปปุ๊บก็ได้ปลาปั๊บถือว่าหมานใช้ได้ค่ะ ปีนี้น้ำในสระรู้สึกว่าไม่ค่อยเยอะนะคะ ใช้เวลาในการสูบน้ำไม่นาน ประมาณสี่ชั่วโมงน้ำก็แห้งแล้วจ้า เขตทางภาคอีสานหลังจากฤดูเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะสูบสระจับปลานะคะ จึงเป็นที่มาของคำว่า ข้าวใหม่ปลามันนั่นเอง ปลาที่อยู่ในบ่อเป็นปลาจากธรรมชาตินะจ๊ะไม่ใช่ปลาปล่อย ปลาที่ไหลมาจากนาแล้วก็ไหลลงสู่บ่อธรรมชาติจ้ะสองคนนี้ทำปลาหลุดมือ ก็เลยได้ไปไล่หากัน สรุปวันนี้จะหาเจอกันไหม และแล้วก็เหนื่อยค่ะ ผลที่คาดหวังไว้ก็คือ หาไม่เจอ แล้วก็มายืนหงอย วันนี้ถือว่าอากาศร้อนพอสมควรนะคะ มาดูช็อตเด็ดกันว่าน้องเติ้ลจะจับปลากันได้ไหมคะทุกคน เอาลุ้นช่วยกันจ้า ได้ไหมเอ่ยได้ไหม วินาทีนี้ทุกคนช่วยกันลุ้นมากเลยค่ะ แล้วมาดูว่าเขาจะจับได้ไหม
โอ้ย <laughs> อู้เว้ย
สรุปว่าจับได้อยู่นะคะทุกคน พี่เชนของเราหลังจากยืนหงอยไปก็ลงมาทำหน้าที่ต่อในบ่อธรรมชาติจะมีปลาทุกชนิดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปลาช่อนปลาดุกกบปลาไหล แต่ปีนี้ปลาในบ่อค่อนข้างน้อยเพราะว่าปีนี้ฝนไม่ค่อยชุกจ้าเดี๋ยวได้เยอะได้น้อยไปดูที่บ้านกันอีกที ต่อจากนี้จะเป็นเมนูเด็ดที่ทุกคนรู้จักนั่นก็คือส้มตำนั่นเองนะคะ วิถีธรรมชาติบ้านนอกบ้านนาใช้ชีวิตแบบสบายๆจกข้าวเหนียวเปิบแล้วค่ะรอไม่ไหว ส้มตำคงจะช้าเกินไป เอาข้าวเหนียวไปก่อนคนละปั้นปกติสูบสระในบ่อและจะต้องเผาปลา แต่ปีนี้เราจะไม่เผากันที่นานะคะ เพราะว่าฟางหญ้าแห้งรวมไปถึงพืชพันธุ์ทางการเกษตรอีกหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นอ้อยหรือผักของชาวบ้านนะคะ เราจะไม่เผากันที่นี่ เพราะฉะนั้นอาหารมื้อนี้เราของเราก็จะมีแค่ส้มตำนี่เด็กๆมาโชว์ความน่ารักสดใสอ่าตอนนี้ก็เริ่มนะคะตำพริกกระเทียมลงไปเลยนะคะ ทุกคนใส่นี่เลยผงนัวขาดไม่ได้อ่ะเดี๋ยวต่อจากนี้ไปยกหน้าที่ให้อ่าพ่อครัวนะคะ เชฟของเราเลยจ้า
ถ้าอยากกินมากินเด้อตามทุ่งนา ตอนนี้ เสียพลานเขากำลังตำต้มอยู่ เนี่ยใส่ น้ำตาลหน่อย
ยังดะชรกไลเด้อ
ใช่ใช่ เออใส่น้ำตาลหน่อยแล้วใส่น้ำอันนี้หน่อย
เอาเอาเอาแล้วนายบอกว่าใส่อันนี้
อันนี้ให้มีน้ำหน่อย เนี่ยใส่นี่หน่อย อ่าตอนนี้ ตอนนี้ใส่มะมะกอก
นายกระเม็ดเห็นกระเม็ดไหมหนูกระเม็ด
เออ มะกอกน้ำ
วีมากอก
เออนี่ใส่มะกอกจักหน่อย ใครกินได้ก็กินใครกินไม่ได้ก็แล้วแต่เขา
กินได้ต้องกิน กินไม่ได้ก็ต้องกิน
มีแค่นี้
อืม นี่สูตร สูตรสูตรตะพลานทำ ไม่เหมือนใคร
แมนโบ
ใส่มดแดงด้วยค่ะตะตีสิโรยเท่าไหร่ ปิงปลามวยปิงปลามวย
ពីតូចនោះក្រម បីស្បុក អឺ
ลานปิงปลาโรยตับ
เนี่ย
ពោះទូច
แต่
กินได้เหรอ
ฮะ
กินได้เหรอ
ใส่หน่อยนึง
ไม่เคยพริกได้เหรอ
พอ ได้ แล้วก็ใส่อันนี้ไป
เออล้างมือไหมคะ
ไม่ล้าง
ไม่ล้าง
พอกทั้งนั้นอร่อย
เออมามันเปื้อน
พอแล้ว โอ้มังเปื้องเลย
เนี่ย
ตัวไว้ปลา ได้เยอะอยู่ครับ
มันเปื้อนเลย
ต้มหนึ่ง
เออมันเปื้อนเลย
สุดยอด
โอ้มันเปื้อนแล้วค่อยล้างมือนะคะเดี๋ยวยายล้างให้เด้อ
คุก ตาพลันตำคุกแล้วแต่คุกคุกละห้าสิบบาทครับ
นี่
เดี๋ยวกระเด็นเข้าตานะคะถอยหน่อยพี่ฟ้าจ๋าเออนั่งลงนั่งลงนะคะ
น่าจะน้ำปลาสักหน่อย
เผ็ดไหม
กล้องกล้อง
แต่แต่เราไม่ชิม ไม่ชิมมะ นี่
อืมสุดยอด
แบบว่าถ้าถึง
ไม่เผ็ดหรอก
ไม่เผ็ดหรอกเหรออุ้ย
บักนี้
มาลุกก่อนเร็วโอ้
อืม พอใช้ได้
โอ้เผ็ดหรอกค่ะ
อาหารของเด็กๆก็มีนะคะ ต้มจืดกับข้าวมีไม่มากแต่ว่าอร่อยมากเลยนะทุกคน ความสุขทางใจล้วนๆ ต่อด้วยจกข้าวเหนียวมาเลยจ้า กินข้าวกันล้อมวงที่ทุ่งนาถือว่าอร่อยมากจ้ะ วันนี้แดดค่อนข้างจะแรง แต่ถือว่ายังมีร่มสะเดาอยู่ เป็นอันใช้ได้ เอาใต้ร่มสะเดานี่แหละ อร่อยมากจ้า กินข้าวใต้ร่มสะเดาก็ไม่พ้นจากผักสะเดาเอามาจิ้มกับส้มตำนะบรรยากาศแบบนี้ถือว่าไม่ค่อยได้เจอมากนะ เพราะว่าเราจะสูบสระกันปีละครั้ง เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วจ้ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปแยกปลากันที่บ้านนะจ๊ะ ขอบคุณทุกการดู ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณมากๆค่ะ คลิปนี้อาจจะยาวไปหน่อย เพราะอยากให้ทุกคนได้สูดธรรมชาติเข้าไปให้เต็มปอด ให้หายคิดถึงบ้านกันจ้า แล้วเจอกันที่บ้านนะทุกคนนะ ขอบคุณค่ะ